Welcome drink พี่เอาน้ำกระเจี๊ยบให้หน่อย
แล้วก็ น้ำน้ำเปล่าด้วยนะ เดี๋ยวข้ามกับน้ำเปล่าก็ได้นะ โอเค
เจาะให้หน่อย
กินจริงจังนะ
โรงแรม สิบเอ็ดดี แค่นี้ อ่ะอีนี่อีนี่มานี่เขาเรียกอะไรมัสยิดเหรอ
เออโรงแรมของเราสวยนะคลาสสิกมีอะไรบ้างก็ว่าไป
มีคลาสสิกมี มีกระจกใหญ่ด้วย มีห้องน้ำนะคะห้องน้ำมีแยกห้องอาบน้ำเป็นสัดส่วน มีรองเท้าให้สองคู่ มีทีวีไหนไปเปิดม่านสิมันมืดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตื้อ มีทีวีมีเตียง มีมุมอ่านหนังสือมีบาร์ อืม
ถ้าเปิดหน้าต่างเพราะมีแต่นกพิราบ
นกพิราบจะมาขี้ใส่
เข้าเข้ามาได้แล้วข้างกรงด้วยนะ
เพิ่งทำ
มันก็เดินเข้ามาได้ก่อนเห็นอยู่ข้างตรงนี้
โอเค ประมาณนี้
โรงแรมอยู่
มีกระจกใหญ่
พิษณุโลก ราคาย่อมเยา มาต่อเอาก็แล้วกัน
ไม่ต้องจอง Agoda มานะคะ ให้มาที่โรงแรมเลยได้ถูกกว่า จอง Agoda มาแพง มี Wi-Fi ฟรี
มีอาหารเช้าบ้างไหม
อ๋อแต่มีอาหารเช้าด้วยอันนี้เรามาราคาเจ็ดร้อยสามสิบบาท ถ้าไม่จองมาราคาหกร้อย
เออเที่ยวด้วยกัน
เที่ยวด้วยกันก็ราคานี้แหละดูแล้ว
จอง จองโครงการมาเที่ยวด้วยกัน
ที่
ใน ตู้เย็น
ตู้เย็นมีไหม <laughs> มีตู้เย็นเปล่ามีน้ำ
มี มีตู้เย็น มีน้ำ มีไดร์เป่าผม มี
อ๋อ
มีไฟ มีกระติกน้ำร้อน
มีน้ำ มีไดร์เป่าผม กระติกน้ำร้อน เออ มีดารามาพักเด้อ
อืม อันนี้ทำไม
Welcome drink ค่ะ
ทำไมไม่ได้กิน
drink ไม่เลยค่ะ
ทำไมหนูไม่ดิ้ง
เรายังเรายังไม่ได้ welcome drink เลย
ดิ้งไหม
โอ้
มันน้ำอะไรคะนุ๊กฮะ
แก่แน่ แก่มากินก็ได้อยู่
เอาพี่
กินเป็นด้วย
อ่าอ่าอ่าชิมชิมค่ะชิมชิม
น้ำเก๊กฮวย
น้ำกระเจี๊ยบ
หรือเปล่า
น้ำกระเจี๊ยบกับเก๊กฮวยมั้ง
เอาเก๊กฮวยเอาเก๊กฮวยมากินหน่อย
นี่ไงมีหลอดไม่ต้องแกะเอาดูดหลอดดูด
ชิมชิมเก๊กฮวยก่อนนะ
นี่ไง เอาหลอดจิ้มเลย นี่ไง
น้ำเจี๊ยบและน้ำเก๊ก
Welcome drink นี่ไงเราไม่ต้องเราไม่ต้องอันนี้
อ่ะชิม
เปรี้ยวดี
เจี๊ยบของแท้นะเก๊กฮวย มาทานอาหารเช้ากันนะคะ วิวดีมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง YayNoi channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย